สวัสดีครับผมธรรมรงค์ยงดีเกษตรกรตำบลลานบ่าบ้านจางวาง
ค่ะ
ครับ
อำเภอ
อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์
จังหวัด โอเค มาจากจะเป็นเจ้าของนาแปลงนี้นะคะด้านข้างค่ะ
ครับ ครับครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมมโนชมนมากครับ
ค่ะ เป็นอะไรเอ่ย เป็นเพื่อนบ้านเป็น
เป็นเพื่อนบ้านของเกษตรกรที่ทำนาครับ
ค่ะซึ่ง ทำนาเหมือนกันแล้วก็มาเห็นแปลงนี้
ทำนาเหมือนกัน
คือได้มาดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยเหมือนกัน
ครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยตั้งแต่เริ่มต้นที่พี่เคยเห็น เพราะว่าตัวม่านเองว่ายังไม่เคยมาเห็นตั้งแต่เริ่มแรก แต่ว่าพี่เห็นตั้งแต่แรกเดี๋ยวเราจะมาคุยพูดคุยกันว่าเริ่มแรกเป็นยังไงแล้ววันนี้ผลเป็นยังไงนะคะอ่ะท่านสุดท้ายค่ะ
ครับ
แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับ ผมวีรวุฒิเป็นสุขครับ เป็นอ่า
เป็นใครเอ่ย
เป็นผู้แนะนำผลิตภัณฑ์ Black Cat นะครับปุ๋ย Black Cat มาให้อ่าคุณพี่ธรรมรงค์ได้ใช้
อ๋อ เรียกว่านำนำผลิตภัณฑ์มาแพร่กระจายนะคะ
ใช่
แล้วก็อันนี้เป็นหนูทดลองยาหรือเปล่า ไม่นะคะอ่าโอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ วันนี้มาจะขอเอ่อถามพี่นิดนึงนะคะ ว่านาแปลงนี้นะคะ ในการปลูกเนี่ย คือพี่ได้ข่าวมาว่าพี่เนี่ยคือเซียนปลูกข้าวท่านหนึ่งเลย ของที่นี่
มันมันก็ไม่เชิงว่าเซียนหรอกครับ
ค่ะ
มันเป็นอาชีพ
เป็นอาชีพ
ครับ
แล้วพี่มีปลูกค่ะปลูกต่างกับชาวบ้านเขายังไงคะ
อ่าปีนึงก็ถ้ามันมีน้ำก็ ปีนึงก็สี่ครั้ง
ปีหนึ่งสี่ครั้งคุณผู้ชมค่ะ
ครับสี่สามสิบสอง
ทำนา ปีหนึ่งสี่ครั้งค่ะ
ครับ ถ้ามีน้ำ
ถ้ามีน้ำ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็คือโดยตั้งแต่ที่ทำมาเนี่ย ก็คือส่วนใหญ่แล้วจะสี่ครั้ง
ครับ
แล้วทั่วทั่วไปเขาทำสี่ครั้งเหมือนพี่ไหมคะ
ไม่มีใครทำหรอกครับ
จริงเหรอคะถามพี่นิดนึงค่ะทำไหมคะ ปกติแล้วของพี่ทำไหม
ไม่ได้ทำครับอย่าง
ทำกี่ครั้งคะ
อย่างเก่งก็สองครั้งครับ
สองครั้งทำไมสำหรับเหตุผลของพี่ทำไมพี่ถึงทำแค่สองครั้ง
อ่า น้ำไม่มีไม่พอ
น้ำไม่พออ้าวแล้วพี่เสกน้ำมาจากไหนเอ่ย
น้ำ
โอ้ น้ำผมเยอะนะครับผมขุดบ่อไว้สี่บ่อ
ค่ะแล้วก็ในเรื่องของการทำนาเนี่ย
ครับ
สิ่งที่จำเป็นคืออยากจะให้พูดตั้งแต่เริ่มเริ่มเตรียมดินนะคะ พี่สำหรับของพี่ที่ทำในแต่ละครั้งเนี่ยพี่มีการเตรียมดินยังไง เพราะว่าถ้าพี่ทำสี่ครั้งในในเอ่อเขาเรียกว่าในทั้งปีเนี่ยมันต้องเจอทุกฤดูถูกไหมคะ
ครับครับ
สำหรับนาแปลงเนี้ยผ่านเป็นเป็นนาที่เจอแล้งถูกไหมคะอ่ะพี่ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าในการทำนาแต่ละช่วงในสี่รอบของพี่เนี่ยมันแตกต่างกันไหมในการเตรียมดินในการลงเพาะลงปลูกเนี้ยค่ะ
ครับ มันก็ครั้งแรกก็ หมักฟางไว้อาทิตย์นึง
ค่ะหมักฟางไว้
ครับ
ตอนที่แบบยังเป็นดินเปล่าๆหมักฟางไว้อาทิตย์หนึ่งหลังจากนั้น
ครับครับ หมักหญ้าหมักฟางไว้ให้ให้มัน
ค่ะ
ย่อยสลาย
ให้มันย่อยสลาย
ค่ะ
แล้วก็ตีดินแล้วก็เปิดน้ำแล้วก็หว่าน
ตีดินตีดินแล้วเปิดน้ำพอตีดินทิ้งห่างไหมคะกว่าจะเปิดน้ำเข้ามา
ครับ เอาเลยครับ
อ๋อเอาเลย
เอาเลยเพราะว่าเวลาไม่ทันเพราะว่ามันปีหนึ่งสี่
ใจร้อนใช่ไหมคะ
สี่ครั้ง
ก็คือมันสามารถทำได้
ครับทำได้
นะคะแล้วในช่วงของการหมักฟางหมักนานไหมคะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋ออาทิตย์หนึ่งแล้วก็ปั่นแล้วก็พอปั่นตีดินเสร็จปุ๊บแล้วหว่าน
ครับ
หลังจากนั้นมาปุ๊บในการ ทำนาเนี่ยค่ะโดยทั่วไปเราต้องให้ปุ๋ยยังไงคะ
ให้ปุ๋ยครั้งแรกก็ ประมาณครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนเราจะให้ปุ๋ยครั้งแรกอันนี้เอาเป็นแบบปกติก่อนนะคะ
ครับ ปกติ
ปกติเราให้ปุ๋ยครึ่งเดือนแล้วหลังจากนั้น
ฉีด ฉีดผลิตภัณฑ์
ฉีดผลิตภัณฑ์ค่ะแล้วยังไงต่ออีก
ก็ฉีดไปเรื่อยๆอาทิตย์นึงฉีดครั้งนึงหรือว่าสิบวันหรือสิบห้าวันฉีดครั้งนึง
ฉีดไปเรื่อยๆ ผลิตภัณฑ์ที่พี่เลือกใช้สำหรับนาแปลงนี้คือ
แบล็คแคท
เป็นตัวแบ็คแคทนะคะ
แมวแมวดำ
แมวดำใช่ค่ะแบ็คแคท
ผมเรียกแมวดำ
ที่นี่เรียกแมวดำกันหมดอ่ะอยากจะถามพี่ว่านะคะพี่ตั้งแต่ทำนาแปลงนี้มาเนี่ยปลูกพืชแปลงเนี้ยได้ก่อนที่จะไม่ได้มาใช้แบ็คแคทเนี่ยค่ะพี่เจอเจอเอ่อเหตุการณ์อะไรบ้างมันมีอะไรที่ทำให้พี่
ครับ
ต้องต้องมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา
มันสังเกตดูข้าวมันก็สดใสดีมันก็ออกรวงมา
คือก่อนหน้านั้นนะคะก่อนหน้านั้นเป็นยังไง
ก่อนหน้านั้นมัน
ค่ะ
มันไม่มันไม่เข้าท่า
ไม่เข้าท่าคำว่าไม่เข้าท่าคือแบบไหนเอ่ย
มันไม่สวยข้าวไม่สวย
ข้าวไม่สวย
ครับ
มันเป็นยังไงนี่อันนี้ต้องถามพี่ค่ะเอ่อตอนแรกที่พี่มาดูพี่บอกว่าพี่มาเห็นตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วสิ่งที่เห็นคือยังไง
ต้นเล็กๆตอนแรกนี่มันจะโล่งไปหมดเลย
<laughs>
โล่งคือมัน
คือมันจะต้นมันจะน้อยน้อยกว่า
ขึ้นแบบหลอมแหลมหลอมแหลมว่างั้นเถอะค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่แหลมๆแบบนั้น
ตอนนั้นคิดยังไงคะ
ก็นึกว่าไม่ได้ข้าวแล้ว
นึกว่าแต่ทำมาลงเอ้ยทำไมทำอย่างนี้จะได้ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับใช่ใช่อ่าใช่
อ่าแล้ว
พอ
ยังไง
มาตอนที่ออกรวงเนี่ยมัน มันรู้สึกงามแล้วมันหนาแน่นมาก
มันหนาแน่นขึ้น
ข้าวใช่หนาแน่นมาก
คือมันแปลกตาไปจากที่เราเห็นวันแรกที่เราคิดว่าเฮ้ยไม่น่าได้จากการประสบการณ์ของเราที่เราก็ทำนาเหมือนกัน
จาก ใช่ จาก ใช่ใช่
เราก็มองว่าเฮ้ยมันไม่น่าได้
ใช่
แต่วันนี้พอมาเจออย่างนี้ปุ๊บ
อย่างนี้ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
กอ
อ่า
ใช่มันแตกกอเยอะมาก
มันแตกกออ่าทีเนี้ยเล่าให้พี่ฟังบ้างว่าเออไม่จะให้พี่เล่าให้ฟังบ้างว่าหลังจากที่พี่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์แบ็คแคททราบข่าวมาก่อนว่าพี่ก็ได้ใช้อะไรมาเยอะแยะมากมายจนก่อนจะมาถึงผลิตภัณฑ์ของเรานะที่ผ่านมาอยากจะทราบอะค่ะว่าในความรู้สึกของพี่เนี่ยค่ะที่พี่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์แบ็คแคทของเราเนี่ย
ใช่เลย ครับ
มันมีอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมที่เคยใช้พี่เคยบอกว่าเออมันก็ดีนะแต่ว่าพอมาเจอแบ็คแคทมีอะไรบ้างที่แตกต่าง
โอ้โหนี่ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะ
อ่ะบรรยายมาเลยค่ะเอาทีละข้อเลยเอาตั้งแต่เริ่มแรกเลยอ่ะ
ตั้งแต่ตั้ง ตั้งแต่เริ่มแรกนะ
ค่ะ
ผมว่าผมไม่ได้ข้าวแล้วอย่างอย่างพี่ที่ว่าพี่ที่ว่านั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วผมมาใช้ไอ้ตัวแบ็คแคทเนี่ย
ค่ะ
บำรุงมันบำรุงต้นข้าว
ค่ะ
มันก็ เจริญงอกงามขึ้นเรื่อยๆข้าวก็แตกกอดี
มันที่เห็นแตกต่างคือหนึ่งละโอเค
อ่า
มันเติบโตและมีการแตกกอ
อ่า
นั่นหมายความว่าตอนที่พี่มาเห็นที่บอกมันหลอมแหลมหลอมแหลมแล้วมันหนาได้แบบนี้มันเกิดจากการแตกกอมันไม่ได้งอกใหม่เพิ่มถูกไหมคะ
ใช่ใช่
งอกใหม่
แต่ที่หนาแน่นเพราะ
ใช่ใช่
Black Cat ทำให้
ขยายกอนะ
ขยายกออ่าโอเคอันนี้ข้อหนึ่งผ่านไปแล้วมีอะไรอีกที่มันแตกต่างออกไป
มันก็ไม่น่าจะได้ละข้าวอ่ะ
ค่ะ
ผ่าแล้งจริงๆดู
ผ่าแล้งนานี้นี่ไม่แทบจะคือเรียกว่าฝนไม่ตกเลยว่างั้นเถอะ
โหไม่มีฝนสักเม็ดเลยละ
ได้จากการสรรหาน้ำของเราเอง
ครับ อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ตัวเนี้ยผลิตภัณฑ์ของแบ็คแคทเนี่ย
ค่ะ
คล้ายๆเขาจะช่วยตึงไออากาศ
ค่ะ
ร้อนให้ให้ปกติเนี่ยพืชไอ้นาข้าวของเราเนี่ยมัน
ค่ะ
มันก็จะเจริญเติบโตของเขาอยู่เรื่อยๆ
อ๋อคือถึงไม่มีน้ำแต่เขาก็ยังเจริญเติบโต
เนี่ย ครับ
มันเหมือนช่วยตรึงอากาศหรือมันเขาเรียกว่ามันช่วย
ลดความเครียด
ลดความเครียดและลดการคายน้ำของพืช
ครับลดความเครียด
ใช่
มันทำให้พืชสามารถที่จะเติบโตไปได้
ใช่ ครับรู้สึกอย่างนั้น
รู้สึกอย่างนั้นอ่าโอเค
ครับ
นอกจากนี้ล่ะคะ ผลที่ได้จากการที่เออพอมันเริ่มเป็นรวงและมีรวงแล้วมีอะไรแตกต่างอีกไหมคะ
ก็ใบใบเขียวก็ตั้งเลยนะ
ใบธงเขาเรียกใบธงเนาะเขาบอกว่าถ้านาแปลงไหนที่มันอุดมสมบูรณ์ใบธงมันต้องตั้งถูกไหมพี่
ครับใบธง ครับ
ถูกมันแล้วตอนนี้คือโอเคเนี่ยด้านด้านหน้านู้นนะรถไถรถเก็บเกี่ยวกำลังจะมา
ครับ ครับ
วันนี้เป็นวันที่เก็บเกี่ยว แต่จะสังเกตนะคะว่า ใบยังเขียวอยู่เลยแต่ข้าวสุกนะคะ
ครับ แต่แต่คอรวงนี่มันเม็ดข้าวมันออกสุดคอรวง
อันนี้คือคือสิ่งที่เราเห็นแตกต่างไปอีกว่า
สุดคอรวงเลยจัง ครับแตกต่างไป
เม็ดข้าวมันจะสุดคอรวงไปอีก
ครับ
นะคะ หมายความว่าคือเมื่อก่อนถ้าเกิดเราที่เราเคยทำมาเนี่ยเม็ดข้าวมันอาจจะอยู่แค่คือโคนรวงเนี่ยจะไม่มีเม็ดมันจะมาตรงช่วงกลางช่วงปลายอันนี้สำหรับนาแล้งปกติมันจะ
ครับ
นาแรง
ไม่เคยได้แบบนี้ถูกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
อ่าโอเคโอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ คุณผู้ชมค่ะเราพูดกันแบบว่าตาม step คร่าวๆแล้วนะคะถึงวิธีการทำนาของพี่เขาเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ
<laughs> ครับ
ในนานะไปดูเมล็ดข้าวว่าเป็นจริงอย่างที่ทางพี่ธรรมรงค์ได้บอกกับเราหรือเปล่านะคะพี่คะไหนลองพามาชมหน่อยสิคะว่าในสิ่งที่เราคุยกันเมื่อกี้นะคะ มีอะไรบ้างอ่ะอย่างเช่นหนึ่งคือใบยังเขียวอยู่อ่ะ
ครับ
เห็นนะคะว่าใบมันยังเขียวอยู่ปกติแล้วเนี่ย ถ้านาแบบนี้แล้วก็ข้าวสุกในระดับเนี้ยพี่คะรอหนูด้วยเอาตรงนี้รอหนูด้วยก่อนถ้าเกิดสมมติว่า ข้าวสุกแล้วได้เวลาเกี่ยวอย่างนี้แล้วอะค่ะ ใบมันจะไม่เขียวแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมเนี่ย
อ่าอ่างั้นอยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้ก่อน ดู เอาที่เราคุยกันนะคะว่า ข้าวเต็มคอรวงพี่โชว์ให้ดูหน่อยสิคะตรงไหน อันมันแต่จริงๆมันก็ทุกช่อแหละ
ครับ
นะคะ อ่า คือข้าวมันจะเต็มคอรวงอ่าฮะ ตัวนี้เป็นข้าวพันธุ์เป็นข้าวอะไรนะคะพี่ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
เป็นข้าวเหนียวพันธุ์
สันปะตองหนึ่ง
ปลูกง่ายไหมคะปกติ
มันก็ง่ายครับเนี่ย
อ่าอันนี้คือมันสุดคอรวงแบบนี้
สูตรคอรวงแก่แก่สูตรคอรวง
แล้วก็ แก่สุดคอรวง
เนี่ย
คือปกติแล้วมันจะมันจะถ้าเกิดบางบางนาบางอะไรเงี้ยมันอาจจะสุกไม่ไม่สุดใช่ไหมคะพี่
ใช่
มันจะก็จะสุกแค่แบบช่วงคอคอมันก็ยังเขียวอยู่
อ่าใช่
อ่ะพี่ขามาทางนี้เลย <laughs> แหวกไปยันนู่นก็ดูแล้วก็คือสุดคอรวงหมด เม็ดเป็นยังไงคะ เม็ดมันเป็นยังไงบ้าง
เม็ดมันก็เต่งดีฮะ
เต่งมีน้ำหนัก
ครับ ครับ
มีน้ำหนักได้ดี
สังเกตดูข้าวมีน้ำหนักในคอรวงจะก้ม
คอรวงมันจะก้มนะคะ
ครับ
อันนั้นคือคือเม็ดเขาได้น้ำหนัก
ครับ
นะคะ ปกติแล้วเนี่ยข้าวพันธุ์นี้เนี่ยไร่หนึ่งเนี่ยเขาเกี่ยวกันที่พี่เคยทำมาก่อนเนี่ยประมาณได้เท่าไหร่คะ
ประมาณเก้าสิบถังแปดสิบถัง
เมื่อก่อนนะ
ครับเมื่อก่อน
คือแล้วตอนนี้พี่คิดว่าจะได้
ก็ประมาณก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ถ้าเกิดในช่วงหน้าแล้งนี้มัน
ครับ โอ้โหนี่
จะ
ช่วงช่วงหน้าฝนช่วงนาปีนี่จะได้ถึงไร่ละ ร้อยถัง
ร้อยถังอ๋อถ้าก่อนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์แบ็คแคทเราอะค่ะเคยคิดได้เคยได้ประมาณกี่ถังถ้าในช่วงแล้งเอาช่วงแล้งก่อน
ครับ ก็คิดว่านี่แหละประมาณเจ็ดสิบหรือแปดสิบถัง
เจ็ดสิบถึงประมาณนั้นแต่แล้วพอมาใช้แบ็คแคทแล้วพี่คิดว่าจะได้เท่าไหร่
ครับ สักเก้าสิบเนี่ยตีสักเก้า
ได้เพิ่มคิดว่าเพิ่มดูอันนี้สังเกตจากการประเมินจากการมอง
ดูดูก็ได้นะ
มั่นใจใช่ไหมคะอันนี้ต้องเชื่อเขานะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเจ้าของนาเนี่ยเขามีประสบการณ์แล้วก็ทำนามาตลอดชีวิตฉันต้องเชื่อ
ครับครับมั่นใจ ครับ
นะคะและเดี๋ยววันนี้เป็นวันที่นี่รถข้างหลังนี่คือเตรียมเตรียมจะเก็บเกี่ยวแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่ามันจะได้ไหมนะคะแต่ถ้าเกิดจะประเมินจากสายตาอย่างเงี้ยถ้าก้มๆอย่างเงี้ยพี่
เก็บเกี่ยว
พี่ว่ามันได้ไหม
ได้ได้
ได้ใช่ไหมคะ
ครับได้ครับ
อ่ะโอเคค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวยังไงแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะเราจะไปเดินดูแปลงอื่นๆได้ข่าวมาเริ่มเกือบพลาดได้ข่าวมาว่าพี่เริ่มลงปลูกแปลงใหม่แล้ว
ก็แปลงนี้นะที่ทดลองผลิตภัณฑ์แบ็คแคท แต่มันเห็นเห็นแล้วมันได้ผล
เห็นแล้วมันได้ผล
ก็เลยเริ่มทำใหม่อีกแล้วหว่านแล้วสิบสิบสิบวันได้แล้ว
ค่ะแล้วใช้มีผลิตภัณฑ์แบ็คแคทช่วยทำอะไรได้บ้างในตอนช่วง
แช่แช่เมล็ดพันธุ์
พี่ใช้แช่เมล็ดพันธุ์
ครับ
ค่ะแบ็คแคทเรานะคะนอกจากฉีดพ่นทางใบแล้วนะคะยังสามารถที่จะนำเมล็ดพันธุ์เนี่ยมาแช่ก่อนเพื่อ
นะครับ เพื่อให้ข้าวเนี่ยมันแตกแตก
แตกได้ดีคือตัว
แตกได้ดี
แตกราก
ครับ
เอามามาใกล้ๆค่ะมาใกล้ๆ
แตกราก
มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาช่วยเสริมช่วยอธิบายนิดนึง
ได้ดี
อันนี้เป็นผู้แนะนำนะคะคุณตู่นะคะจะเป็นเป็นผู้ที่นำผลิตภัณฑ์แบ็คแคทเนี่ยมาแนะนำให้กับเกษตรกรแถวนี้อ่ะช่วยพูดหน่อยสิคะว่าในการแช่เมล็ดพันธุ์เนี่ยมันช่วยอะไรกับพืชบ้าง
ก็ จะช่วยช่วยในการกระตุ้นการแตกราก
เดินมาอีกนิดนึงค่ะใกล้ๆโอเค
นะครับ กระตุ้นการแตกรากแตกกอนะครับจะสะสมอาหาร
มันจะช่วยกระตุ้น ค่ะ
สะสมอาหารแล้วก็เวลาพืช ข้าวงอกขึ้นมาเนี่ยมันจะมันจะงอกเร็วมาก
ค่ะ ค่ะ
แตกกอแตกกอมันก็จะแตกออกเยอะ
ก็อยากให้อยากให้ดูนะว่าแช่เมล็ดพันธุ์นะหว่านได้หว่านได้สิบวัน
อ๋อ ค่ะมีแปลงตรงนู้นกี่ไร่คะทางโน้น
สิบไร่
สูงได้ระดับ ต้นสมบูรณ์ไหมคะ
สมบูรณ์ดี
แต่แอบไปเห็นมาดินแห้งแกกเลย
มันก็ดูเถอะนะมัน
ดินเป็นแตกและแหงเลยแต่ก็ต้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวแบ็คแคทจัดให้
เดี๋ยวแม่ค้าจะจัดให้อ่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชมคะเรามาท้ากันเลยนะคะ
เดี๋ยวแบ็คแคทจะจัดให้ เรามั่นเรามั่นใจผลิตภัณฑ์
ค่ะมั่นใจนะคะ
เดี๋ยวเอาแบ็คแคทเสริมเข้าไปสัก ครั้งสองครั้งก็โอเค
ค่ะถามถามนิดนึงค่ะนาแปลงเนี้ยลดต้นทุนให้พี่ได้ยังไงบ้าง
โอ้โหลด
เรื่องปุ๋ยทางดินนี่ปกติเราต้องให้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ให้อยู่แล้ว
มันได้ลดไปบ้างไหม
ลดไปครึ่งนึงอ่ะครึ่งต่อครึ่งครับครึ่งต่อครึ่ง
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอะคะ ปกติมันต้องให้กี่ครั้ง
สิบประมาณเออสี่ครั้งอ่ะ
สี่ครั้งของพี่ถ้าเป็นนาปกติสี่ครั้งไหมคะ
ครับ
ไม่ไม่ถึง
แล้วแต่ใช่ไหมคะที่แล้วแต่
ครับแล้วแต่เพราะมันเป็นนาปี
เพราะว่า
เป็นเป็นนาปี
เพราะว่าผมทำนานี่ผมทำนาประจำรสชาติอาหารในดินมันไม่มีนี่
มันจะลด
อ๋อมันทำอยู่ไม่เคยพักเลยว่างั้นเถอะ
มัน ครับ
เพราะฉะนั้นพี่จะให้สี่โดยนาของพี่ปกติพี่ให้สี่แต่พอแปลงนี้ที่เรามาเริ่มลองพ่นฉีดแบล็คแคทดูเนี่ยพี่ลดลงมาเหลือ
สี่ครั้ง ครับ สองครั้ง
สองครั้งแล้วแถมได้ผลิตผลที่
ครับเนี่ย
ถือว่าดีกว่าเดิมไหมหนูถามนิดนึงค่ะ
ครับนี่ดีกว่าเดิมครับเนี่ย
พอใจมากน้อยแค่ไหนพี่
โอ้พอใจมาก ก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แหละแบล็คแคทไอตัวแมวดำเนี่ย
ค่ะ
สุดยอดเลย
สุดยอด
ทั้งทั้งที่เนี่ยคนแนะนำนี่เออ ถ้าไม่ใช่พี่ตู่เล่นอย่าเลยอย่าเข้ามาหาผมเลย
อยากเข้ามาหาผมใช่ไหมคะ
อย่า
ทำไมถึงเชื่อมั่นในในพี่
ดูคนเขาก็รู้ว่าผลิตภัณฑ์ของดีหรือไม่ดี
อ่ารู้ได้ใช่ไหมคะเราก็
อ่า รู้
ถ้าไม่ดีจริง
ดูที่คนด้วยว่า
ครับ
ก็ไม่มาแนะนำไม่กล้ามา
ใช่
อ่านะคะ
แนะนำ
ครับ
โอเคละค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวรถเกี่ยวจะรอนานนะคะอย่างนี้วันนี้เราก็ต้องปล่อยให้รถเกี่ยวทำหน้าที่ของเราแต่ส่วนของเราทั้ง
ครับผม
สี่คนนี้อาจจะต้องเดี๋ยวต้องขอลำลาไปก่อนนะคะก่อนจะจากไปเนี่ยอยากให้พี่พูดกับคุณผู้ชมชักชวนหน่อยไม่ใช่ชักชวนค่ะเดี๋ยวพูดผิด
ครับ
เชิญชวนว่า เพราะอะไรมันดียังไงถึงต้องมาใช้ผลิตภัณฑ์แบล็คแคทค่ะเชิญค่ะพี่
ก็ เอาพี่น้องเกษตรกรร่วมอาชีพนะครับ ถ้าสนใจอยากใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูดูของผมนี่นะครับ ผมขอแนะนำครับ เนี่ยใช้ลองลองใช้ไม่ผิดหวังหรอกครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับไม่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะได้ทุกอย่าง
ได้ผลแน่
ค่ะโอเคเพราะฉะนั้นจะถ้าเกิดสมมติว่ามีใครที่อยู่ในพื้นที่นี้เนี่ยอยากคืออยากจะมาดูวิธีการทำนาปีละสี่ครั้งของพี่นะคะแล้วก็อยากจะมาดูว่าเฮ้ยนาที่แต่วันนี้คงดูไม่ได้คงต้องไปดูไอ้แปลงสิบไร่ที่กำลังใช้นะซึ่งพี่จะเตรียมเตรียมฉีดพ่นในวันอีกวันสองวันนี้ก็ต้องได้เริ่มฉีดพ่นแล้ว
ครับ ครับครับครับ กำลัง ครับ ครับ
นะคะก็ จะมาดูที่เนี่ยถ้าจะติดต่อพี่ติดต่อเบอร์อะไรคะฝากเบอร์ไว้เลยค่ะ
อ่าติดต่อได้ที่ศูนย์เก้าหก
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหกสาม
เจ็ดสองหกสามพี่ธรรมรงค์ซึ่งจะอยู่ใต้ด้านล่างนี้นะคะอ้าวทีนี้พูดอีกทีนึงค่ะผู้ที่มาแนะนำในอ่าอันนี้เป็นผู้ที่ดูแลเกษตรกรภาคเหนือใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้
แกดูแลแกดูแลเกษตรกรติดตามผลได้ดีมากเลยนะ
เห็นไหมคะเนี่ยค่ะตัวแทนของเรา
เห็นเห็นเหนียมเหนียมอย่างนี้ไปทั่วเลยนะ
ค่ะตัวแทนของเรานะคะมาเราไม่ได้มาขายผลิตภัณฑ์อย่างเดียวถูกไหมคะเรามีการติดตามแล้วก็
ใช่ ติดตามผลแนะนำ
ครับ
ดูแลกัน
ดูแลผลผลิต
อย่างใกล้ชิดไหมคะ
ครับ
ใกล้ชิด
ใกล้ชิด <laughs> อย่าใกล้ชิดกันมาก
ทุกครัวเรือน
<laughs> ค่ะช่วยฝากอะไรต่อต่อคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดเกษตรกรทางภาคเหนือเนี่ยมีสนใจหรือว่าอยากจะซักถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะอย่างช่วยฝากให้หน่อยค่ะ
ครับ ครับก็สำหรับเกษตรกรทุกท่านนะครับที่สนใจในผลิตภัณฑ์นะครับหรืออยากสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆของ Black Cat นะครับก็สามารถติดต่อผมได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ครับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านครับ